ข้อดีของฝ่ายชายที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ แต่จริงๆก็อาจจะไม่ใช่ข้อดีก็ได้ ข้อที่หนึ่งเลย เมียน้อยท่านไม่ถูกฟ้อง เพราะว่าไม่มีเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายฟ้องไม่ได้ อันที่กฎหมายฟ้องไม่ได้ อันที่หนึ่งอันที่สองรายได้ท่านเงินท่าน ไม่ต้องถูกแบ่งในฐานะที่เป็นสินสมรสกรณีที่แยกกันอยู่แล้วไปไม่รอด อันนี้อาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้นะ แต่สำหรับผู้ชายก็จะมีอยู่ 2 มุมนี้ ส่วนข้อเสียนะครับหลักๆ เลยก็จะเป็นเรื่องลูก กรณีที่ท่านไม่ได้จดทะเบียนสมรส ลูกท่านมันไม่มีหลักฐานว่าท่านเป็นพ่อ ท่านจะต้องไปขอให้รับรองบุตรที่อำเภอ ก็ต้องพูดจารู้เรื่องสัก7 ขวบ หรือต้องให้ศาลสั่งความเสี่ยงอีกก็คือ หากท่านจากไปก่อน ลูกก็ไม่มีหลักฐานจะต้องมาฟ้องร้องมรดก จะต้องแย่งชิงกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึงก็คือ มรดกท่านที่อยากจะยกให้ลูก หรืออยากจะยกให้ภรรยา หากท่านจากไปก่อนยังไม่ได้ทำพินัยกรรม พ่อแม่ท่านจะต้องเข้ามาวุ่นวายกับทรัพย์สิน สมมุติว่าเป็นบ้าน บ้านหนึ่งหลังจะต้องแบ่งให้พ่อแม่เพราะเป็นทายาทมีสิทธิ์ได้รับมรดกด้วย แล้วจะแบ่งกันยังไง ลูกกับเมียท่านจะอยู่กันยังไง เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าข้อดีเหรอ มันต้องมีทั้งดีและเสียในของแต่ละมุมนะครับ ก็เป็นความรู้อยากให้มีแผนก่อนมีแผลสำหรับคุณผู้ชายคิดว่ายังไงครับ เป็นข้อดีหรือเป็นข้อเสียครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไร จดหรือไม่จดทะเบียนสมรสกันดีครับ
SFIL ทนายส่วนตัว มือขวาที่ปรึกษาประจำที่คุณควรมี คุ้มค่ามากกว่าที่คุณคิด ติดต่อรับแผน ขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วน จำนวนจำกัด